สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมากินขนมจีนจ้ะพี่น้อง sonny ก็ไม่มีอะไรจ้ะนึกเมนูไม่ออกก็เลยกินขนมจีนเมนูโปรดจ้ามาดูกันเลยจ้า แกงไตปลาจ้ะพี่น้องขนมจีนไตปลา ขนมจีนขนมจีนน้ำยาเอาไตปลาเป็นแทนน้ำยาเจ้าค่ะ แล้วนี่ผักค่ะผักเคียง กินได้ทุกเมื่อ ที่หิวจ้ะ จัดการลวกขึ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดลอกน้ำเย็นจ้ะแซ่บเป็นตาหนายจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย กินเมื่อไหร่ก็แซ่บ มากินนำกันได้จ้ะทุกคน จัดจานเบ้อเร่อเท่อเลยจ้ะ กินไม่มีวันเบื่อคือขนมจีนนี่แหละจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ เราจะไปกินกันแล้วจ้ะพอราดแล้วมันจะอืดจ้ะพี่น้อง เอาไว้นั่นบ่ได้จ้ะเดี๋ยวมันจะอืด เดี๋ยวมันจะบอแซ่บจ้ะพี่น้อง มากินนำกันได้จ้าทุกคน ผักกะสิมีผักอีหยังบ่รู้จ้ะพี่น้องนี่ ผักเคียงบ่ฮู้ชื่อแต่ก็กินหลายปีแล้วจ้ะ แล้วก็แตงกรอบ แล้วก็สะระแหน่จ้ะ แล้วก็สลัดกรอบ ผักไอ้อะไรนะ ผักกะหล่ำม่วงจ้ะ นี่ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องบ่หลายจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะทุกคนไผหิวก็ไปจัดเด้อจ้ะพี่น้อง จัดมากินนำกันเลย มาซวยกันเลยจ้ะ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวมันจะอืด เพราะเราราดใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเค มาแซ่บๆนัวๆกันเลยจ้า